สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเรานะคะจะมาแนะนำเกี่ยวกับชุมชนสวนอ้อยนะคะ ว่ามีอาหารแล้วก็มีหอพักอะไรบ้างนะคะ
อยากไปดูกันแล้วใช่ไหมคะ ไปเลย let's go.
ค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำสภาพแวดล้อมโดยรวมในชุมชนสวนอ้อยกันค่ะ ไปกันเลย ในชุมชนสวนอ้อยตั้งอยู่ในย่านสามเสน จังหวัดกรุงเทพมหานคร มีพื้นที่ติดกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา และมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ ค่ะ สภาพแวดล้อมโดยรวมในชุมชนสวนอ้อยนะคะ ค่อนข้างที่จะแออัดค่ะ
มีนักศึกษาใหม่ประมาณ แปดพัน กว่าคนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในบริเวณนี้ ขณะที่ยังไม่นับรวมนักศึกษารุ่นพี่ที่กำลังเรียนอยู่ สวนอ้อยจึงกลายเป็นย่านธุรกิจที่สำคัญ รายล้อมไปด้วยบ้านเช่าและหอพักสำหรับนักศึกษาและผู้คนทั่วไปค่ะ
ค่ะ และในชุมชนสวนอ้อยนะคะ ยังมีร้านอาหาร ร้านเสริมสวย ร้านอินเทอร์เน็ต ร้านค้าที่ให้บริการในประเภทต่างๆ สวนอ้อยจึงกลายเป็นชุมชนของหนุ่มสาววัยเรียนขนาดใหญ่แห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครค่ะ
ค่ะ ต่อไปพวกเราจะมาแนะนำร้านอาหารที่อยู่ในชุมชนสวนอ้อยนะคะ
งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาอยู่กันที่ร้านแรกนะคะ คือร้านกาแฟน้องกระซิบนะคะ อยู่ตั้งอยู่ที่อ่าซอยสวนอ้อยซอยกลางนะคะ แล้วก็เราได้น้ำมาแล้วนะคะนี่เป็นสับปะรดโซดาจากร้านกาแฟน้องกระซิบนะคะ
ค่ะ และร้านต่อไปที่พวกเราจะมาแนะนำนะคะ ชื่อว่าร้านโชกุจังค่ะ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณสวนอ้อยก่อนถึงซอยสองค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ชุมชนสวนอ้อยซอยกลางค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปแนะนำหอพักที่อยู่บริเวณสวนอ้อยค่ะ
ค่ะตามไปดูได้เลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หอพักพนิสากันแล้วค่ะ
นี่เป็นหอพักหญิงที่ทั่วคนทั่วไปชอบมาอยู่หรือว่านักศึกษาค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หอพักที่สองค่ะ โดยหอพักนี้นะคะจะอยู่บริเวณสวนอ้อยซอยสองซึ่งหอพักนี้นะคะจะชื่อว่าหอพักหญิงแสงนวีค่ะ
ค่ะบริเวณนี้จะเป็นหอพักส่วนมากนะคะ เพราะว่าติดใกล้มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ
และนี่นะคะคือศูนย์นันทนาการสวนอ้อยสวนอ้อย Recreation Center ค่ะ
ซึ่งศูนย์นันทนาการสวนอ้อยนะคะ ก็จะเป็นที่ที่ให้เยาวชนแล้วก็เอ่อผู้สูงอายุนะคะ ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ ไปดูกันเลย
นันทนาการสวนอ้อยหรือศูนย์เยาวชนสวนอ้อยกันค่ะ ศูนย์เยาวชนสวนอ้อยนี้นะคะ จะเป็นศูนย์ที่คอยช่วยเหลือชาวบ้าน โดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็ก จะมีหน่วยงานที่คอยจัดกิจกรรมต่างๆ ให้แก่คนในชุมชน เช่น กิจกรรมสร้างอาชีพ กิจกรรมเพื่อสุขภาพ กิจกรรมผ่อนคลาย เช่น การเต้นลีลาศ การรำนาฏศิลป์ การเล่นดนตรี ซึ่งศูนย์นันทนาการแห่งนี้ถูกจัดขึ้นเพื่อช่วยเหลือคนในชุมชน และพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้นค่ะ